ไอ้เหี้ยโปอยู่ไหนไอ้โปมึงออกมานี่ไอ้โปมึงออกมานี่ เหี้ยออกมานี่ออกมานี่ ไอ้สัตว์เดินแอกเลยโปไอ้เหี้ย อ้า <laughs> โอ้ยเกือบชนะไอ้สัตว์ เอ้ยนิดเดียว เนี่ยไอ้คอยเหี้ยโปดูดหลังไอ้เหี้ย อิมบอสไอ้เหี้ยนี่อิมบอสเฮ้ย อิมบอสเฮ้ยอิมบอสเฮ้ย เฮ้ยเล่นอิมไหมเฮ้ย โอ้แม่งสปินฮุกไม่พออิมบอทอีกนะเองอ่ะ ดูดิดูดิ เดี๋ยววิ่งให้ดู โอ้ ไอ้เหี้ยบาจะละอันนี้บาจะละ เนี่ยเนี่ยซอยสเปคบาร์คันเองดูดหลังได้อยู่เนี่ย นี่ทำให้ดู โอ้ย เอ้ยไอสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย
เหี้ยลงกันไก่ว่ะ
เฮ้ยเชี่ยเหลืองนี่แม่งอิมเอ้ย แม่งสปินฮุกกับอิมอะไรเนี่ย ตายตาย เฮ้ยควยแล้วมึงจะอิมทำเชี่ยอะไรเฮ้ยไอสัตว์ฝีมือมึงไม่มีเหรอไอควยไอสัตว์ไอเชี่ยแม่งเล่นอิมควยอะไรไอเชี่ยควยจอกไอสัตว์ ดูดูสภาพไอเหี้ย วัยรุ่นอัลติเนตบวกหนึ่งไอเชี่ย ควย ไม่ใช่ว่ากูดูไม่ออกนะไอสัตว์กูวิ่งหลบขนาดนั้นยังโดนหลังได้อยู่ไอเหี้ย คลิปกูก็มี โอ้เล่นกับใครไม่เล่นเชี่ยอะไรไอสัตว์มึงอะเข้ามาเปิดก่อนเมื่อกี้ ควยไอเชี่ยแม่งอิมไอสัตว์กากควยจอก สัตว์กระจอกไอเชี่ยอิม ควยอิมอิมกากากไอเหี้ย <laughs> แล้วสู้สู้ไม่ได้หรอกดูไอเชี่ยวิ่งอย่างไวเลย ดูดิดูดิดูดิวิ่งโคตรไวอะ สัตว์กูลองมานี่ก่อนมานี่มานี่ มานี่มาดูหลังกูตรงนี้มึงมาดูหลังกูตรงนี้มึงมาดูหลังกูตรงนี้ไอ้เหี้ยมึงเก่งมึงเข้ามา ไอ้สัตว์ ดูดิ เชี่ยแม่งนั่งนั่งเดินโคตรไวอะไอ้เหี้ย สัตว์ ฆ่ามึงสักทีไอ้เหี้ย โอ้มึงดูมึงดิเหี้ย ควยควยสัตว์อิมกากเหี้ยแม่งสปินฮุกเน่าๆไอ้เหี้ย <laughs> อ่ะพอพอพอไอ้เหี้ย